สาวน้อยคนใหม่ของโครงการ Face Off คนนี้นะคะ เธอยอมโชว์หน้าที่เธอดูเกินวัยไปเยอะเลย 51 แต่ว่าหน้าเครียดและดูแก่มากเลยนะคะ เจ้าของร้านมินิมาร์ทคนนี้นะคะ อยากสวยเมื่อเห็นคุณสุรชัยออกมาหล่อและดูดีติดตามผลงานของดรเซปิงมาจนกระทั่งวันนี้เป็นโอกาสที่เธอได้สัมผัสกับตัวเองแล้วว่าความสุขที่ผ่านไป 30 วันเป็นยังไง ต้องมาถามพี่ฝนทิพย์ดีกว่าค่ะ 30 วันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณพี่ฝนทิพย์คะก่อนจะตัดสินใจมาทำ Face Off เนี่ยคุณพี่มีปัญหาอะไรมากมายก่ายกองเหรอคะ
คอเหี่ยวค่ะ แล้วก็
อ่าฮะ
ร่องแก้มลึก มีรอยตีนกาเยอะค่ะ
ค่ะหน้าดุหน้าแข็ง
หน้า ค่ะ
เนาะเป็นป้าที่แบบเด็กๆที่เข้ามาซื้อของในมินิมาร์ทเนี่ยไม่อยากจะมาซื้อของ
ค่ะ หน้าดุใช่
เดี๋ยวนี้ทำเสร็จแล้วเนี่ยขายดีกว่าเดิมไหมคะ
ก็ดีอะค่ะ
เพราะอะไรคะ
<chuckles> เพราะเราภูมิใจในใบหน้าเราที่กล้าจะโชว์หน้าด้วยค่ะ
ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเหรอคุยไปมุดหน้าไป
<chuckles> เอาผ้าปิดปากด้วยค่ะ ปิดจมูกปิด
ขนาดนั้นเลยปิดคอ
ค่ะ ปิด ค่ะ ปิดคอด้วย คอเหี่ยวมาก
อายที่คอเหี่ยว
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะเราดึงคอให้เป๊ะไหมลูกสาวบอกเป๊ะมากใช่ไหมคะคุณแม่
เป๊ะเป๊ะมากค่ะ
ดึงหน้าให้3ส่วนดูดไขมันแก้มที่ห้อยให้ดึงคอจากเหี่ยวหย่อนยานเป็นคอไก่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ตึงเหมือนคอสาวอายุ20กว่าเลย เก็บถุงไขมันใต้ตาล่างให้แล้วก็เพอร์เฟกต์ที่สุดนะคะเราเนี่ยนำเนื้อเยื่อบริเวณขมับของคุณพี่เขาเนี่ยเอามาเติมที่ร่องแก้มให้ อยู่นานอยู่ทนกว่าไขมันด้วยเห็นไหมเทคนิค Face Off มันเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
51เนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้ในใจตัวเองบอกว่าไงคะ
<chuckles> สัก 40 เนี่ยค่ะ <chuckles>
<laughs> ติดตามคลิปเต็มนะคะคุณพี่เขาน่ารักมากๆเลยที่เขาสละตัวเองเนี่ยนะคะโชว์หน้าเหี่ยวเพื่อช่วยให้ผู้หญิงไม่ตกเป็นเหยื่อศัลยกรรม
ค่ะ
ผลตอบแทนที่ได้คืออะไรสามีรักมากขึ้นค่ะ
<chuckles>
สามีเขารู้สึกยังไงกับเราบ้างไหนบอกหน่อยสิ
ก็ภูมิใจอะค่ะว่าหน้าเด็กขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
ตอนมาทำค่ะเธอหนีสามีมาดร.สปริงเคยบอกแล้วใครหนีสามีต้องจัดเต็มให้
ค่ะ ไม่ให้สามีรู้
ใช่ทุกอย่างปัญหาก็จะง่ายดายหมดเพียงแค่ลูกสนับสนุนนะคะลูกเขากตัญญูน่ารักมากเอาเลยค่ะคุณแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ไม่ต้องไปทำที่ไหนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่นี่ที่เดียวเลยนะ
ใช่
แล้วลูกชมว่าไงคะ
แม่หน้าเด็กลงมาก ถ้าหายบวมจะเป๊ะกว่านี้อีกเยอะ
นี่เพิ่ง30วันยังไม่เข้าที่รอให้ครบ3เดือนนะคะหน้าคุณพี่จะเล็กลงกว่านี้อีกหลายมิลค่ะน่าจะ firm กระชับสวยกว่านี้อีกเยอะเลยบอกกับคนขี้เหนียวหน่อยค่ะที่แหมราคาก็แสนถูกนะคะที่เป็นโควต้าโครงการ Face Off แต่ยังขี้เหนียวอยู่อ่ะก็ยังตัดสินใจไม่ได้พี่จะบอกอะไรเขาคะ
เพื่อน ๆ มาทำเถอะค่ะ อย่าเก็บไว้เลยเงินเนี่ย เอามาให้กำลัง มาให้ รางวัลชีวิตของตัวเองสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วจะรู้ว่าความสุขแบบเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นแหวนเพชรมันเปลี่ยนเป็นรถยนต์เปลี่ยนเป็นกระเป๋าหรูแบรนด์หนึ่งใบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เทียบกันไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ของพวกนั้นคือของนอกกายแต่อันนี้คือน้าของเราค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ คือศัลยแพทย์เมืองไทยนี่ของเรานี่เก่ง ที่พี่ได้ข่าวมาเนี่ยก็บางทีนี่แพทย์ที่เกาหลีก็ยังบินมาดูงานกับนายแพทย์ของเมืองไทยเราเนี่ยค่ะ เขาก็ยังมาศึกษาเพิ่มเติมดู แล้วอย่างที่เราไปเกาหลีเนี่ยการสื่อสารภาษาเราก็ไม่รู้เรื่อง แล้วไปเนี่ยเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วประเด็นเนี่ยแพงแพงมากก็หลักล้านนะคะที่ศึกษามาที่รู้ข่าวมา ไม่เหมือนของโครงการนะคะ
เราจะบอกลาหน้าเก่าที่ไม่อยากจำของพี่ฝนทิพย์อะไรดีคะที่อยากลา
ลาความเหี่ยว ความแก่
ความเหี่ยว ความแก่ร่องแก้มลึก
ความยาน
ความยาน
รอยตีนกา
โอเคทุกอย่างบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝนทิพย์คนเก่าไม่อยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
<chuckles> บ๊ายบาย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉลาดสวยต้องดรเซปิง